วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายอภิญญาสุจริตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย นางอุดมลักษณ์สอนสารี รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน ผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมาย ด้านสหกรณ์ ด้านเศรษฐศาสตร์ ผู้แทนกระทรวงการคลัง ผู้แทนสำนักงบประมาณ และผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน การประชุมดังกล่าว เพื่อรับทราบรายงานสรุปผลการรับจ่ายเงินกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน และรายงานการบริหารสินเชื่อกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายงานผลการปฏิบัติงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไตรมาสที่สอง ประกอบด้วยผลการดำเนินงานด้านการเงิน ผลการดำเนินงานตามวัตถุประสงค์และภารกิจของทุนหมุนเวียน การบริหารความเสี่ยงและการควบคุมภายใน ผลการสำรวจข้อมูลสถานประกอบกิจการต้นสังกัดของสหกรณ์ออมทรัพย์ สหกรณ์เครดิตยูเนียน ผู้ใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน การเปิดตรวจรายงานการเงินของสำนักการตรวจเงินแผ่นดิน รายงานผลการตรวจสอบกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนี้ คณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ได้มีมติอนุมัติเงินกู้ แก่สหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานบริษัทฟินิกซ์ พัลป์แอนด์เพเปอร์ จำกัด ตามโครงการเงินกู้เพื่อวิถีแห่งคุณภาพชีวิตที่ดีตามศาสตร์พระราชา ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สิบ ล้านบาท และสหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานซีเคียวริคอร์จำกัด จำนวน สิบ ล้านบาท กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ให้บริการเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำแก่ผู้ใช้แรงงาน โดยผ่านสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการ หากสหกรณ์มีทุนหมุนเวียนไม่เพียงพอในการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ สามารถติดต่อสอบถามการใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานได้ที่ กองสวัสดิการแรงงาน และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดที่สหกรณ์ตั้งอยู่ กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน